อะหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาวุโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา
เสียงแห่งธรรมหลวงตามา ก้องนภา สวดถึงฟ้าทั่วลาสายนาที แผ่เมตตาสวดมนต์ภาวนามันคิดดีบารมีหลวงปู่ดู จะคุ้มภัย สวดจักรพรรดิ ทุกวันทำคุ้มครอง เทพทั้งพ้องทุกชั้นฟ้า ประทับใจ มุ่งสู่ธรรมทุกวิญญาณสู่หนทางเกิดใหม่ล้วนมั่นใจไปสู่ภพภูมิที่ดี เมื่อแสงแห่งธรรมจากฟ้าทั่วนภาสาดแสงอยู่จะตื่นรู้จะคิดดีอยู่ทุกวัน ภาวนาสวดมนต์ให้ดังถึงสวรรค์สู่วิมานด้วยพระธรรมพรหมปัญโย ฝึกทุกวัน เรานัดเจอกันชั้นพรหม ฝึกปิดตาปิดหูจมูกลิ้นกาย ฝึกบ่อยแล้วจิตใจแสนเบาและสบายทุกมันลายผ่อนคลายด้วยธรรมมาปัญโย เมื่อแสงแห่งธรรมจากฟ้าทั่วนภาสาดแสงอยู่ จะตื่นรู้จะคิดดีอยู่ทุกวัน ภาวนาสวดมนต์ให้ดังถึงสวรรค์สู่วิมานด้วยพระธรรมพรหมปัญโย ฝึกทุกวัน เรานัดเจอกันชั้นพรหม ฝึกปิดตาปิดหูจมูกลิ้นกาย ฝึกปล่อยแล้วจิตใจแสนเบาและสบาย ทุกมลายผ่อนคลายด้วยธรรมะปัญโย ภาวนาสวดมนต์ให้ดังถึงสวรรค์สู่วิมานด้วยพระธรรมพรหมปัญโย
นานมาแล้ว หลวงตาปลูกต้นบุญไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งกรรมมารุมเรา บุญคอยเป็นร่มเงา ท่านทำเพื่อพวกเรา ทุกๆคน ท่านใช้ความเมตตา รดต้นบุญ ให้ปริดอกออกใบ และผล ให้เราทุกๆคน เติบโตใต้ร่มเงาโพธิญาณ จากวันนี้ อีกหมื่นปี บารมีที่ท่านสร้าง ต้องเต็มจนพบพระนิพพาน ที่ยิ่งใหญ่ สืบสานและปฏิบัติตาม รอยธรรมที่ท่านตั้งใจ ให้เราภาวนาไปให้เราบำเพ็ญไปตลอดกาล จนวันนี้ ภายใต้ร่มเงา ของหลวงตา ให้ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินทำกว้างใหญ่ แต่เหมือนว่าเมตตาท่านมากกว่า ลูกทุกคนตรงนี้ยังอยู่ และจะอยู่เพื่อภาวนา จะรวมใจเพื่อมา สวดจักรพรรดิไปจนนิพพาน จากวันนี้ อีกหมื่นปี บารมีที่ท่านสร้าง ต้องเต็มจนพบพระนิพพาน ที่ยิ่งใหญ่ สืบสานและปฏิบัติตามรอยธรรมที่ท่านตั้งใจ สวดไตรสรณคมให้ตนบุญหลวงตายิ่งงดงาม สืบสานและปฏิบัติตามรอยธรร มที่ท่านตั้งใจ สวดไตรสรณคมให้ตนบุญหลวงตายิ่งงดงาม สวดไตรสรณ คมให้ตนบุญหลวงตา ยิ่งงดงาม
ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันจันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเท คายุโกภวะอภิวาทนาเส เรสเนจังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังโส อัตถลาโท สุขิโต วิรุณโห พุทธศาสเนอโร โค สุขิโต โหหิสหัสสะเพหิยาติภิสาอัตถลาธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโร คาสุขิตาโหหิสหสัพเพ หิยาติภิเตอัฏฐลาธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทสหสัพเพ หิยาติภิ ภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต เอวังโหตุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับที่ร่วมโอนปัจจัยมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ และก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมนำอาหารมาถวายภัตตาหารเช้าในทุกๆวันนะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญลงทานร่วมบุญถวายภัตตาหารเช้า ร่วมบุญสร้างหลวงปู่ บูชาวัตถุมงคล สอบถามรายละเอียดต่างๆ สามารถติดต่อได้ที่ไลน์ยางงามได้เลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทราบไลน์ยางงามนะครับ กดปุ่มจองเลยบนเพจ Facebook หรือดูบนหน้าจอ YouTube และ Facebook ได้เลยนะครับ ก็ขอประกาศแจ้งให้ทุกๆท่านทราบนะครับ ตอนนี้ทางสถานธรรมยางงามนะครับ งดรับผู้มาปฏิบัติธรรม และผู้ที่จะเข้ามาที่สถานธรรมยางงามทุกท่านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดระลอกใหม่ช่วงนี้นะครับ เราขอจึงงดรับทุกท่านนะครับ อย่าเพิ่งเข้ามากันนะครับ ช่วงนี้ ทำที่บ้านให้เป็นบุญ ทำที่บ้านให้เป็นวัด สวดมนต์อยู่ที่บ้านนะครับ พร้อมกับเรานะครับ 5 รอบได้นะครับ ผ่านทาง Facebook และ YouTube ได้เลยนะครับ ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะครับ สาธุ